What's your vision?
ค่ะ นี่ใส่หมึกพริกไปแล้วค่ะพี่น้อง วันนี้สิใส่เห็ดเด้อค่ะบัดนี้ ใส่เห็ดขาวไปค่ะพี่น้อง น้ำนี่แล้วแต่เฮาสิมักสดเด้อค่ะ ใส่หลายก็ได้ ตามสบายแล้วค่ะ แกงแบบบ้านๆ เนาะค่ะเนาะ หลายสูตร พอเห็ดลงแล้วลีก็สิปรุงเลยค่ะ ปรุงช้าปรุงเร็วก็ปรุงคือกันเนาะค่ะเนาะ ใส่ลงไป ช้อนหนึ่ง ขาดบ่ได้เนาะค่ะ อลี น้ำปลาร้าลงไปนะคะเนาะ เพราะว่าลีใส่เกลือไปแล้วค่ะ ลองซิมทีหลัง ว่ามันเค็ม เอาสิใส่ช้อนหนึ่งก็ได้ค่ะ โอ้ หอมติดเลย หอมหอมหอมค่ะ พริกบ่ได้ใส่หลายเลยค่ะพี่น้อง อลีย่านมันออกฮ้อนท้องอีก อลีก็เลยใส่พริกประมาณ 2 เม็ดนะคะเนาะ พริกแห้งค่ะ มันเผ็ดอยู่แล้วนะคะเนาะ ใส่บวบลงไปแล้วค่ะ บวบนี่ดับเบิลแล้วค่ะพี่น้อง ดับเบิลแล้วค่ะ บวบเนี่ย <laughs> ลีมักค่ะ บวบแก่ๆ นี่โคตรมากมากเลย คอมเมนต์นะคะพี่น้อง มักคือลีบ่ค่ะ บวบแก่ๆ นะคะ ลีมักกินในมัน ตาแซ่บ ตาแซ่บค่ะพี่น้อง ฟดลุ่มลุ่มลุ่มอยู่นะคะ น้ำเพิ่นค่ะ บวบเพิ่น คักอยู่เด้ค่ะ รอให้ประมาณสัก 1 นาทีก่อนค่ะ ใส่ผักหวานทีเดียวแล้วก็จบเลยค่ะเนาะ เสร็จพิธีเลย ใส่ชะอมไปเลยค่ะ ตามด้วยผักหวานแล้วก็นางรักเนาะค่ะเนาะ ผักหวานนางรัก โอ้ นัวแล้วค่ะบัดนี้ คักแล้วค่ะบัดนี้ ค่ะ แซ่บอยู่เด้ค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วค่ะบัดนี้ แกงเห็ดแกงบ่โดนค่ะ เห็ดน้อยๆ หนึ่ง เสร็จแล้วค่ะ แซ่บๆ นำกันเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาชมเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ฟดลุ่มๆ อยู่ เมื่อกี้มืดเนาะค่ะ เพราะว่าลมมันพัดมาค่ะ ลีเลยปิดประตูแบบแง้มๆ ประตูหน่อยจักหน่อยนะคะ เห็ดอยู่ข้างหลังครัวเนาะค่ะเนาะ แซ่บๆ นำกันเด้อค่ะพี่น้อง